ลองสังเกตดูไหมครับว่าถ้าเรามีความสุขกับอะไรเราจะอยู่กับสิ่งนั้นๆได้ดีและยาวนานวันนี้ผมจะพาไปพบกับความสุขของคนและที่แห่งหนึ่งเป็นความสุขของการพึ่งพิงพาที่นี่เขาเรียกว่าบ้านเมืองแพรอำเภอปางมาผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนใครอยากรู้จักวิธีของคนพากกากยอลองเดินทางไปพร้อมกับเรานะครับ เช้าปังอุผ้าครับอากาศ<ผ>หาวมากไเปเดินกันตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดที่น่ารักมากๆเลยครับเพราะนอกจากที่จะมีของขายมากมายต่างๆท,งทั้งที่เราเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างแล้วก็ยังมีชาวเขาชนพื้นเมืองเนี่แหละครับที่เขามาขายของร้านค้าก็เป็นร้านค้าง่ายๆเปิดแบกับดินเลยครับ น,น,นี่คืออะไรครับคือหยิบออกมาจากกองเนี่ยมื้เีว่าควาคือเครือเนี่ยบักเครือเครือพี่ครับต้นนี้ต้นอะไรครับทุ่งศุทำอะไรกินนะครับกินสดลิใส่ลายมันเสือเลยอันนี้พริกแมวที่เขาเรียกกันหรือเปล่าแม่พริกกระเลียงนรี่ร,ร,รีซอขายลีซอะาอ๋อรีซอขายก็ต้องเป็นพริกรีซอสิแม่บอกผมได้ยินคนทางเหนือเขาเรียกว่าจะคลาดครับ เป็นเหมือนเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใส่แกงอันนี้ไม่ได้เอามากินแน่นอนอลยใช่ไหมครับเพราะมันแข็งอืมแล้วก็มีน้ํามันอยู่ข้างในผมเดาว่าน่าจะเอามาทาเป็นเป็นเชื้อไฟใช่ไหมครับอันนี้ขายมัดเท่าไหร่ครับนี่สิบบาทเองถูกถูกมากเลยตัวน,นี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เป็นหนามันก็หน้าตาเป็นถั่วเนี่แหละครับแต่ผมไม่รู้ว่าถั่วอะไรเป็นถัานา่วอะไร อันนี้เป็นเต้าหู้ครับมองไปก็ตอนแรกผมนึกว่าวุ้นวุ้นกะทิอันนี้ตามคุณแม่มาขายของ,งนะครับชื่ออะไรเเอสเอสร์ชื่อนะ้ำเอสเทอร์ครับ ชอบนี่ครับถามแม่เขาว่าเขาบอกว่าเป็นตังผูยีแม่เขาทาเป็นไม้รองไว้ข้างล่างก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหอยแต่ไม่รู้ว่าหอยอะไรพี่ก็บอก4 0บาท4 0บาทแต่ยังไม่บอกเลยว,ว่าหอยอะไรขายก่อนเล <laughs> หอยอะไรครับพี่อันนี้ <laughs> หอยอะไร <laughs> เอาภาษาพี่เลยอะไรหอยอะไรสักอย่างนะครับชื่อยาวมากเลย องถุงห้าสิบอันนี้เีสีกับป๋้องร้อยเดียวค่ะคืออยากให้เห็นนะครับข้าวเต็มเม็ดของแพ้ต้องมาดูตรงนี้เลยครับสิแค่จะไม่มีส่วนไหนหล่นอกจากเม็ดเลยไใส่ปุ๋ยไม่พ่นยานะคะของดอยของปูธรรมชาติมีมิตามีน้ำนิ่งดีอ่อนดีทางค้าต้มอร่อยซื้อไปแล้วถุงหนึ่งครับคุยไปคุยมาพี่เขาพูดเก่งมากเลยลงเสน่ห์แม่ค้าละนั่นเห็นไหมขอดอยกระจายรายได้ด้วยนะกระจายรายได้ด้วยค่ะขอมดอย รถดีนะคะครับผมขอให้<ข>เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากครับจาก,กอำเภอปางพระพาสครับเราก็นั่งรถกันเข้ามาประมาณ4กิโลเมตรครับจนมาถึงบ้านทับรอดครับเนี่ยพวกเรากำลังเตรียมของกันเพื่อจะถ่ายรถเพราะว่ารถพวกเราขึ้นไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอาของไปขึ้นรถก่อนครับ ว่นเราจะไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งครับพร้อมนะครับระหว่างทางที่พวกเรานั่งรถเข้าหมู่บ้านกันนี่ก็สองข้างทางนี้ก็เป็นธรรมชาติครับก็สวยเลยนะครับเฮ้ยอ๋อนะครับผม อันนี้ก็จุดชมวิวนะครับพี่จุดชมวิวเขาจะมาถ่ายรูปบ้างเถอะแต่วันนี้หมอกลงเยอะไปนิดแต่อากาศนี่หนาวนะ รถเข้าไปถึงหมู่บ้านก็ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆครับแล้วก็เหมือนจะอยู่กันแบบเรียบง่ายครับก็แค่เห็นน่ะตอนนั้นความรู้สึกก็คือหมู่บ้านนี้ทำไมมันน่ารักจังไปเที่ยวกันไะมไปสวัสดีครับบ้านที่ผมพักก็เป็นบ้านของพี่รังสีซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์นี่แหละครับท<ะ>ี่พักก็เป็นที่พักเล็กๆน่ารักน่ารัก เราใช้ไฟฟ้าจากโซล่าเซลหรือไ,ไปฟฟ้าเลยไฟฟ้าเลยครับโอเคบ้านเราเปิดเป็นโฮมสเตย์มาได้สักกี่ปีแล้วครับเปิดได้3ปีเลยรบลับได้กี่คนครับผมรับห้าคนรบกวนพี่พาผมเดินาหมู่บ,มบ้านหน่อยนะครับเป็นงไงครับกับข้าวาวันนี้กินบนดอยกันน่ากินไหม มาถึงบ้านปากกากยอทันทีครับพี่รังสีบอกผมว่าอยากให้ลองแต่งตัวเป็นชาวปากกากยอครับก็เลยให้เสื้อมาตัวหนึ่งอนนี้ให้ผมลองใส่ถ้าเล็กนี่ผมเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับรู้สึกว่าเหมือนครับๆนิดหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับผม <Okay. S 2> อตอนนี้ก็เป็นหนุ่มปากกากยอแลวครับผมแอบเห็นข้างในครัวเขากำลังทำขนมหวานกันแต่ไม่รู้ว่าขนมอะไรจะลองไปถามพี่กันดีกว่าไ สวัสดีครับอันนี้คือเรากําลังทําอะไรกันครับนี่มีตอคมีตอ,อน,นี่เป็นชื่อขนมนะครับแต่ว่าผมเห็นเหมือนตอนแรกนึกว่าห่อข้าวต้มมันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับธรัมาดานี่แหละค่ะก็คือมีข้าวส<ะ>ใส่น้ำตาลหรือใส่อะไรไหมถ้าทําพิธีนี่ไม่ใส่อะอันนี้คือห่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับใช่แล้วห่อเสร็จเราไปทําอะไรต่อ อันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวีีััตตววเมยผู้มีหางนะตัวผู้มีหางตัวเมียมีหางกันแต่หางสั้นกว่าผมอยากรอหอไหมได้ไหมครับได้อย่างนี้ได้ไหมครับทานแบบนี้ไม่ครัแบบนี้เอาหางอ๋อแล้วมันเป็นแล้วก็ม้วนกันใส่ข้าวก่อนไหมหรือยังไงยังไม่เสร็จพูด เอามวลมวลอนนี้ค่ะออกมวลก็อย่างนี้แค่มันแน่นแอันนี้ผมได้ตัวเมียตัวเมียคงนี้ก็ตัวผู้มีหางยาวยาวแค่ตัวผู้ญาติตัวผู้ยากกว่าพอครับถ้างั้นเอาตัวเมียพอนะเมตอรอันแรกในชีวิตเลยครับหอบนดอยด้วย หลังจากนี้เราก็จะเอาไปต้มกันแล้วก็สังเกตว่าพี่ๆเขามัดอย่างนี้ไว้เพราะว่าเวลาเอาลงต้มก็จะได้เอาต้มง่ายและดึงขึ้นง่ายอีกอย่างหนึ่งพี่บอกว่าเวลาทำเนี่ยจะชอบมีเด็กๆแอบมากินกันแต่พอมัดแบบนี้แล้วอันนี้ของพ่อของแม่นะจะทําประกอบพิธีครับกินไม่ได้อดเลยถังนี้คือถังขาดองประกาศใช่ไหมครับ กาทำกินเองทุกบ้านไหมครับก็เกิดทุกบ้านครับทุกบ้านอนกันตอนนั่งรถมาก็ยังเห็นภาพของหมู่บ้านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่พอได้เดินรอบหมู่บ้านจริงๆเนี่ยบรรยากาศหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านหลังเล็กๆแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยนี่จะเป็นประโยชน์มากเลยใช้ทุกอย่างในตรงนี้อันนี้เป็นรถเก๋ง ปากกากยอสไตล์ครับก็ล่างนี้ง่ายกว่าเขาพูดเนี้ยคือเขาเอาไว้ทําอะไรก็เอาไว้ให้หมูให้หมูข้าบนวน้นนี่สุดจะไปทําพันแล้วกเขาเรียกถ้าไปย้อนนี่บุ๊คีบหลบเนี่ยคือเรียว่าตาบอดเขาว่าตาบอดสวัสดีครับโอ้นี่กําลัง ทอผ้าอยู่พอดีเลยครับแล้วเขามาด <beloved. S 1> voilà ูแม่กันว่าแม่กําลังทําอะไรอยู่แม่ครับทอผ้านี่ตอนนี้คือทอเสื้อทอองเกงหรือทออะไรครับถืออันนี้ย่ามครับอ๋อเป็นย่ามเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งนี่แม่ก็ทอได้ได้เยอะไหมครับกวากาเยี่ยยัดข้าวประเทศนี้วัาดุสเซลวัฒ์ท่านี่นี่เิีนี่สองวันครับวันแล้วขายนี่ใบละเท่าไหร่ใบละสองร้อยครับถูกมากเลยเพราะว่ากลยทําได้หนึ่งใบนี้สองวัน อยากให้เห็นนะครับว่าแม่เขาเนี่ยทอเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เป็นกี่กระตุกหรือเป็นกี่มือเราที่อนใหญ่ๆครับผมจะเรียกว่าเป็นกี่เอวได้ไหมกี่เอวนะครผมสังเกตเห็นด้านหลังที่ใช้ดึงระหว่างกี่กับเอวเนี่ยแม่เขาจะเป็นหนังสัตว์นะใช้ขึงแต่เราไปดูพ่อที่กําลังสานขระบุงกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับแม่อมขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับกําลังทําตอกใช่ไหมครับ เพื่อจะสารอันนั้นคืออะไรครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนีย่ผมอยากรู้เนี่ย <ใน S 1> ฮะนี่ชอซื้อชอซื้อชอซื้อ,อคือที่ข้าไก่อ,อีเขา เอาสายของซุกะเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับเพื่อที่จะทําใส่แล้วดูว่าเวลาที่เขาไปไร่ไปสวนกันเนี่ยจริงๆแล้วเขาสะพายกันยังไงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เอาคล้องหวัวอ๋อเวลาปวดหัวอือ่าเอาลงลผมขอลองได้ไหมครับเป็นไงครับภูมิปัญญาของคนปากกากระยอ ชาวปากกากยอนนะครับถ้าเราสังเกตดีๆก็พวกเขานี่จะร่างกายแข็งแรงกันเกือบทุกคนเวลาที่เขาไม่สบายหรือป่วยเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ต้องไปหาหมอเลยครับเพราะว่าเขามียาสมุนไพรที่เขานํามาจากป่านี่แหละครับก็คือสิ่งที่ดีๆที่เขานํามาช่วยในการบําบัดช่วยในการรักษาตัวเองอันนี้คือสีโพลีส่วนอันนี้คนนือ,นนอริดรดี้ถ้าภาษาไทยก็เรียกว,ว่ากำลังสุบโค้งพอก็เล่าถึงชื่อที่มาของคําว่า คือีปอลอีมันมาจากใบของมันครับพอบอกว่าถ้าเราฉีกปุ๊บเนี่ยมันจะปีใยเหมือนใยแมงมุมออกมาจากใบนี่แหละครับคือที่มาของชื่อว่าจ c อสีอลีอปอลือหมายความว่าแมงมุมหรือใยแมงมุมครับคนที่นี่เขารู้จักนำเอาธรรมชาติเนี่ยมาช่วยในการย้อมสีครับคือได้มาจากเปลือกไม้จากแก่นไม้ครับซึ่งทําให้เรารู้ครับว่าคนที่นี่นรู้จักนําเอาธรรมชาติเนี่ย มาใช้ที่คุ้มค่าจริงๆครับสีที่เราได้เนี่ยได้มาจากอะไรมะขามป้อมแล้วก็ขี้สนิมแล้วก็เปลือกมะยมือกมะยมขอบคุณพี่มากนะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูข้างในได้ค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับแม่ๆอันนี้เขาเรียกว่าขึ้นกิง่งค่ะขึ้นกิง่งคือเหมือนกาลังจัดลําดับสีมันใช่ไหมอ๋อ อันนี้แม่ทาอะไรอยู่ครับนี่เหยียบพับปะเขาแดดเล่นน้ำมาแล้วรหนื่นมากแต่เพวกอคือวิวผ่านแล้วคือวิวของเราดีอ๋ออันนี้กําลังม้วนได้แล้วอยากให้เห็นอย่างหนึ่งครับเครื่องแต่งกายของแม่เนี่ยทําเองหมดเลยไหมครับมันเราจำแล้วแต่ไม่เคยอยู่อ๋อทำเองทุกอย่างอุ้ยทำเองหมดเลยแล้วอันนี้คือเงินไหมครับแม่เจเจ้าจิจิบใช่จิ๊เนี่ย ผ้าของเราเนี่ยแล้วก็มาทําเป็นหลายอย่างเลยนะครับที่เป็นของฝากของที่นี่ก็ตัวนี้น่าจะเป็นผ้าพันคอนี่ลายสวยมากนี่ครับกระเป๋าของผู้หญิงน่ารักน่ารักย่าใบนี่ผมจองแล้วนะผมได้มีโอกาสไปที่บ้าน ลุงท่านหนึ่งท่านก็เป็นคนแกะสลักไม้โดยไม่ใช้เครื่องอะไรเลยคือใช้มีดเล็กๆเนี่ยนะครับค่อยๆแกะกระดาษทรายค,ยค่อยๆขูดก็งานฝีมือของท่านก็เป็นของแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นของธรรมดาธรรมดาทุกวันนี้ก็ไม่มีใครมานั่งใช้เวลาแกะของแบบนี้เพราะว่าต้องใช้เวลาครับพอมาถึงบ้านครับพ่อก็มีของมาต้อนรับนี่ครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับแขกผู้มาเยือนอย่างผมอันเนี้ย ผมเคยได้ยินเขาเรียกว่ามะหลอดแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคือทุทุสารหวานๆน,นะครับแล้วก็จะปาดนิดนึงอันนี้ทําจากไม้อะไรครับไม่ได้ปีไม่สัตว์ไม่สัตว์สวยนะสวยมากๆเลยแล้วก็อยากให้เห็นแก้วนะครับที่พ่อเขาทาพ่อเนี่ยแอบใส่ศิลปะเข้าไปด้วยการที่ทําแก้วให้มีสองสีตรงนี้คือเปลือกตรงนี้คือเนื้อมันจะกลายเป็นขาวสลับกับเขียวแล้วก็เติมลวดลายเข้าไปด้วยการใช้มีดครับบักให้เป็นรอย ผมเชื่อว่าแก้วเนี่ยใบนี้ก็น่าจะมีชิ้นเดียวในโลกก็นั่งคุยกับคุณลุงสักพักนะครับแต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าคุณลุงอะพูดภาษาปากาขยอแต่ว่าผมก็สามารถรับรู้ได้ครับว่าคุณลุงใจดีตอนนี้นั่งคุยกันเนี่ยลุงก็หยิบนั่นหยิบนี่มาให้ดูเนี่ยแหละครับทอให้ผมรู้สึกดีมากๆที่ได้มาเจอบคุณลุง ทกลก็อร่อยช้อนก็ใช้ได้จริงครับเพราะมันใช้ดีจริงๆครับการต้อนรับของคนที่นี่ครับก็มีอยู่ทุกที่จริงๆไม่ว่าเราจะไปบ้านไหนเขาก็จะขนมมาให้กินเอาน้ำมาให้กินบ้างผมก็กลับมาถึงบ้าน พี่ๆเขาก็เตรียมตัวทําขนมให้หลายๆอย่างเลยครับผมได้ทําขนมอย่างหนึ่งชื่อข้าวปุ๊กตำช่วยกันตำข้าวเหนียวนี่แหละขาบอกเลยครับว่าเหนื่อยมากแล้วก็มันไม่ได้ง่ายนะแต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยพี่ๆเขาทําครับเรารู้สึกว่าตอนนี้แรงผมไม่เหลือแล้วครับขอไม้สองหน่อยครับขอไม้สองหน่อยอาพี่เลยทีนี้ ผมจินตนาการออกเลยครับว่าสมัยก่อนการเลี้ยงลูกนี่คือเราไม่มีของเล่นให้เล่นหรอกแต่ว่าด้วยกิจวัตรประจําวันของแม่ของพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็คือเหมือนเขาได้เล่นไปด้วยมันขี่ช้างขี่ดลยดูดิดู <c oughs> เขาไม่ร้องนะ <c oughs> <c oughs> มันเล่นไปเล่นไปเนี่ยชอบด้วย <c oughs> สนุกเลยหอมเชียวไปครับ การต้อนรับอีกอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะครับที่แสดงให้เห็นถนึงความจริงใจก็คือการปูกข้อมืออย่างวันนี้พี่ๆเ่ก็ผูุกข้อมือต้อนรับผมเขาวอวยพรให้ผมเป็นภาษาประกากยอครับซึ่งผมไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันหมายความว่ายังไงแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรับรู้จริงๆเลยก็คือพี่ๆเขาเนี่ยมีความจริงใจมีความหวังดีให้เราทําให้ผมรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆครับ บ้านเมืองแพรมนี่ก็ล้อมรอบไปด้วยป่าครับนอกจากวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่น่าสนใจของคนที่นี่แล้วเขาก็ยังมีการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินเที่ยวป่าครับเส้นทางสั้นๆที่ผมเดินป่าผมก็ได้เห็นหลายๆอย่างเลยครับก็ได้เห็นป่าใหญ่ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ได้รับรู้ว่าชาวปากกากยอเนี่ยเขารู้จักดูแลรักษาป่าเขารู้จักการทำฝาย รู้จักการแบ่งน้ําไปใช้ประโยชน์ในไร่นาของพวกเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเห็นโป่งธรรมชาตินะครับที่เป็นที่ที่สัตว์ป่าเนี่ยเข้าไปหากินอยู่ตรงนั้นนี่นี่นี่อะไรแต่ที่เลี้ยมจะรู้สึกว่าเค็มบาลมๆนะแต่ไม่แบบไม่เค็มเหมือนขนาดเกลือแต่เค็มอะ่ะอันนี้รอยอะไรครับพี่นี่รอยเก้งอันนี้ได้ไหมรครับ ในที่พี่บอกว่ามีรอยปากมันได้ไหมปากตรงน,นี้ครับอ่านี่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 ครับ<า>ตัวน,นี้เป็นรอยที่เขามากินนะเขาจะดูดกินโป่งอย่างเงี้ยคือเป็นรอยที่เขาจมูกดุนดุนดุนนยนะครับมาถึงตรงนี้ครับผมอยากให้ได้ยินจริงๆว่าเสียงนกตรงเนี้ย ผลไม้มาสัจจานองผมครับพี่เขาบอกว่าแกงง่วงใช่ไหมสร็จทุ่ง <laughs> ต้นนี้หวานหรือเปรี้ยวพี่พหวานครับหวานใช่ไหมไหนกินที่ผมดูก่อน <laughs> มะนาวสิบลูกอะ <laughs> ลิ้นชาเลย <laughs> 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 นี่ต้นอะไรครับนี่ต้นรีครับเดี๋ยวยันนี้เขามาผ่าเอาไว้ ย้อมผ้าโอ้่บอกว่าต้นไม้ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคือว่าตับกาดอะครับใบหนุ่มกินได้ทําเป็นอาหารทำเป็นกับข้าวรานมันเป็นยาเป็นยาแก้ริดครับต้นดอกกะเอาไปย้อมผ้าพี่ก็กำลังเอาไม้ไผ่ไปทําเป็นจานครับเอาไปทําที่ตรงจุดพักกันครับแล้วก็ุงข้าวกันที่โน,น่น มาพี่เดี๋ยวผมช่วยแบกครับ,รบมาถึงปุ๊บก็มาช่วยกันทำกับข้าวครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้กินแน่เลยนี่จานของเราเสร็จแล้วครับเคล็ดลับ,บของพี่ก็คือนี่ครับดี๋วนี่จะได้ตั้ง คือเวลาที่ใส่ของไปนจ่ไม่เอียงเก่งนะเมื่อกี้ครับผมสงสัยว่าทําไมพี่เขาตอนที่ทำเนี่ยไอตัวการน้ำเนี่ยเขาไม่ตัดตรงนี้ออกผมบอกว่ามันยาวเกะกะผมพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูให้มันต้มเสร็จก่อนผมเข้าใจแล้วครับอยากให้เห็นนี่ รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมหาแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยที่รับนักท่องเทีเท่ยวเนี่ยครับก็ผมมีความสุขแล้วก็ดีใจแล้วเวลากลับบ้านคิดถึงเขาไหมเงาเาบ้านม,มันผูกพันเนาะพี่เนาะ <c oughs> พี่สมเพชรล่ะครับก็รู้สึกดีใจเหมือนกับว่าเรา ช่วยเหลือชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับประทับใจก็คือนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเราเขาก็มีข้อแนะนําหลายๆอย่างเนาะีเอามาปรับปรุงครับแก้ไขมาเรื่อยๆครับหลายๆอย่างเนาะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นตามมาเนี่ยเกิดการอนุรักษ์เกิดการรวมกลุ่มอะไรต่างๆนะครับก็ผมก็ต้องขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีตลอด2วันดีใจมากๆเลยที่ได้มาเนี่ยแหละครับใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ ผมว่าไม่ใช่แค่คนไทยหรอกครับที่ชอบและประทับใจกับความสวยงามของเมืองไทยอย่างนักท่องเที่ยวที่ผมบังเอิญได้เจอในหมู่บ้านเขาก็ารู้สึกดีและชอบความเป็นธรรมชาติชอบความสงบของที่นี่และชอบความเป็นแม่ห้องสอนแบบเราเหมือนกันไม่ใช่เรื่องง่ายและเรื่องยากจนเกินไปในการทำความรู้จักกับสถานที่ใหม่ๆคนใหม่ๆแค่ลองยิ้มและลองเปิดใจมิตรภาพก็เดินเข้ามาหาแล้วครับ เป็นความสุขที่บอกไม่ได้เป็นคำพูดเลยครับกับความประทับใจที่นี่บ้านเมืองแพมอำเภอปางมาภ่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ที่นี่แล้วรู้แค่ว่ามิตรภาพงอกเงยและสวยงามจริงๆครับสวัสดีครับชอบปราชอบปรา <laughs>